สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ก็คลิปนี้หนูก็ขออยากจะฝากความขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจมิมี่นะคะ ก็บรรยากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะคืนนี้คิดว่า weekend นี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายที่เราจะใช้โมงฤดูร้อนกันเนาะแล้วก็เสาร์หน้าเวลาก็จะเปลี่ยนเราก็จะถอยหลังชั่วโมงหนึ่ง หนูไม่ค่อยชอบเวลาเราถอยหลังถอยนาฬิกาถอยเวลานาฬิกาถอยหลัง1ชั่วโมงเนาะมันก็เลยจะกลายเป็นแบบว่าถ้าที่เมืองไทย6โมงเช้าบ้านมิมี่ก็จะเป็น6โมงเย็นก็จะประมาณนี้ เห็นไหมบ้านเพื่อนๆที่เขาที่เครื่องประดับฮาโลวีนก็จะมีแสงสีไฟ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วก็มืดเร็วเนาะมันก็ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ แล้วก็รัฐบาลก็จะพยายามไม่ใช้electricity ไม่ใช้ไฟให้มันเปลืองเนาะ Hi everybody, thank you for coming by. I just want to say thank you for everybody that keeps supporting me and encourage me. It's really overwhelming in the sense that I got into a car accident, I've been injured, and I have a concussion. It's been really painful, but I've been on meds, which helps me so much. I just finished my midterm exam. I still have so many, so many homework to do. ก็มิมี่ก็มีการบ้านส่งครูเยอะเนาะวันนี้ก็เพิ่งไปสอบมาเสร็จ สอบ midterm เนาะก็จะไม่ค่อยมีเวลาจะมานั่งไลฟ์แล้วตอนนี้เนี่ยหนูก็จะตั้งใจเรียน อยากจะเรียนให้มันจบ ให้มันจบสักที เพราะว่าเราก็ยากลากยาวมานานแล้ว So what I've been saying is like I don't really have much time to live streaming as much as I used to. I used to do like every Friday morning, but now I think I'm just gonna not continue live streaming for a while until like I'm on my winter break. ก็จะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยไลฟ์สดต่อไปเนาะเพราะว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะไปให้มันจบ midterm ไปเลย แล้วก็พอให้มันจบ fall term แล้วพอเราได้พักเราค่อยมาไลฟ์กันใหม่ก็ได้ แต่มันก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ก็แบบมีธุระต้องเคลียร์เยอะแยะ เนาะก็เป้าหมายหนูก็คือตั้งใจเรียนให้มันเรียนมันจบลากยาวมาแล้ว So I've been dragging on and on about my education. I just can't wait to graduate, so I'm just gonna try to focus and do what I have to do. On that note, like, for me, I will take my time to focus on my study. YouTube is always going to be there. YouTube is more like a hobby where I want to have fun, where I can meet online friends. Like, I mean, not that like I don't have friends. I do have friends, but I just think that, oh, what I mean is like having YouTuber friends and meet a lot of people and support each other, encourage one another เนาะก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนแล้วตอนนี้ก็ประมาณ6โมงครึ่งตอนเย็น มันก็จะมืดขนาดนี้ เพราะองศาของโลกเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ แล้วก็อีกเริ่มอีกไม่กี่วัน เริ่มสัปดาห์นี้แหละ เริ่มวันที่ 1ไปก็มันก็จะเริ่มมืดตั้งแต่3โมง afternoon 15นาฬิกาก็จะมืดละ มืดตึ๊บตื่อเลย ก็จะมืดอย่างนี้แหละ แต่ว่ามุมที่หนูอยู่เนี่ยมันก็จะมีกลางวันกลางคืนอยู่ มันไม่หนูยังถ้าจะแบบเป็นครึ่งครึ่งปีที่จะเป็นความมืด แล้วก็ครึ่งปีเป็นแสงแดดนี่ก็ต้องขึ้นเหนือไปอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะเป็นอย่างนั้นนะจ้าอันนี้ก็ฝากบรรยากาศแล้วก็ขอขอบคุณ Thank you everybody for wishing me well after my car accident. I saw comments, but I'm just gonna take a little bit of time to reply to everybody and go back in case of some people they have videos and I'm interesting into watching. ก็มิมี่ก็จะใช้เวลาตอบคอมเมนต์เนาะก็ถ้าวันไหนแบบมีเวลานั่งนั่งตอบคอมเมนต์เพราะว่าหนึ่งโอกาสที่แบบเราจะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน แล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอสนุกสนุกอร่อยอร่อยและน่าสนใจของเพื่อนๆก็มีเยอะเนาะแล้วก็ถ้าแบบหนูพักเบรกเรียนหนังสือนู่นนี่นั่นก่อนจะนอนหนูก็จะไปดูคลิปเพื่อนๆร้องเพลงนู่นนี่นั่นก็ให้กำลังใจแต่อาจจะไม่ค่อยได้เม้นเพราะว่าก็บางทีเนี่ยก็แบบไม่อยากจะเม้นเท่าไหร่ก็ดูแล้วก็คลิกไลค์ให้หนูก็คิดว่ามันก็โอเคแล้วนะ แต่ถ้ามีใครอยากจะให้หนูคอมเมนต์ใต้คลิปหรือนู่นนี่นั่นก็บอกด้วยนะคะ โอเค หนูหิวข้าวแล้วหนูขอเตรียมตัวไปกินข้าวนะคะ Thank you everybody for watching and come and listen to my vlog. So right now what I'm saying is just like I'm hungry, I'm super hungry, I've been starving. I just got off of my midterm exam. It's been exhausting. It's an accounting, it's to prep us for the CPA exam. So I still have a long way to go.
Alright, baby. Alright, everybody. Thank you. Bye bye. See you next time. ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอไปกินตำขนมจีนก่อน มิมีไปกินตำข้าวปุ้นก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย เจอ